สวัสดีครับมาดูแม่น้ำหนึ่งกันครับ มาตรวจแม่น้ำหนึ่งเด้อ งวดวันที่ สิบหกกุมภา นี่ของเก่าเนาะ ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ เห็นไหมนี่เข้าตรงๆเลย เข้า นี่เข้าตรงๆ เป็นคู่คิดมาแล้ว อันนี้ก็เกือบโต๊ดเห็นไหม เกือบเข้าโต๊ดเลย แล้วตรงนี้ นี่ เข้าเจ็ด นี่ห้า แต่ไม่มีห้าหนึ่ง นะ พีระมิด พญาคันคัก เด่นเจ็ด หน่วยโต๊ด แม่น้ำหนึ่งนี่นะ เราต้องเน้นตรงนี้นะรางวัลที่หนึ่ง ต้องมาทุกงวด มาดู ของงวดนี้กัน งวดนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งสามสี่เก้า หนึ่งสามสี่เก้า เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิดงวดที่แล้วเข้าเด้อเข้าห้าหนึ่งเด้อ บัวทอง อยู่นิ่งๆหน่อยสิ บัวทองจะมาไหมนี่ สองห้านี่ ซื้อนี่เลย <coughs> มาดูข้างหลังบ้าง อ่า เลขทูบเลขทูบ สิงห์เหนือเสือใต้ งวดนี้เด่นศูนย์กับหนึ่ง พีระมิด พญาคันคาก เดือนสี่ วันนี้นะ โอ้ยเข้านานแล้ว นี่นะ ให้ดูให้ดู นี่เข้า หกสอง กับเจ็ด อันนี้เข้าหก นี่ก็เก้า นี่เข้าหกแล้วก็ศูนย์ นี่เข้าศูนย์ ก็สอง เข้าหนึ่ง นี่เข้าหนึ่งนะหนึ่งไปล่าง นี่สองไปล่าง อันนี้ห้า ล่างเก้าบน เจ็ดเก้า ข้างบน โอที่แล้วเจ็ด วันนี้ แค่นี้นะ โอเค สำหรับแม่น้ำหนึ่งเลขมันน้อยนะ อ่าสั้นๆแค่นี้พอนะครับสวัสดีครับ